สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนามนะครับ สวัสดีโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับสำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์ของสะสมนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ ก็เนื่องจากว่าพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนั้นจะมีทั้งธนบัตรแล้วก็เหรียญกษาปณ์ผ่านมือทุกวันนะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ แล้วทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็เชื่อว่า หลายๆท่านจะไม่ทราบนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะมาแบ่งปันข้อมูลข่าวสาร ให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาว่าเหรียญแบบนี้จะมีราคาพศนี้มีราคาบางเหรียญนี่หลักร้อยขึ้นเลยนะครับ หรือว่าบางเหรียญก็มีราคามูลค่าหลักพันเลยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้พ่อแม่พี่น้องเสียโอกาสนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับ ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะมา นำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ปี พุทธศักราช 2551 มาบอกมากล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ทราบนะครับ ว่าเหรียญนี้ก็มีราคานะครับ เป็นพระเศียรเล็กด้วย เหรียญแบบนี้มีราคานะครับ แล้วก็หลักร้อยด้วย มาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะสีขาวแล้วก็สีทองอยู่ด้านในนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง หรือว่าเส้นรอบวงนะครับ ก็จะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตร เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของเหรียญคร่าวๆนะครับ ด้านหน้าเหรียญบริเวณกลางเหรียญนะครับ จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้าน ขวาก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายจะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังของเหรียญกัน ด้านหลังเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ภายใน ขอบเหรียญด้านบนนะครับจะมีอักษรเบลส่วนด้านล่างก็จะเป็นชนิดบอกราคานะครับ10 บาทภาษาไทย10 บาทภาษาอาหรับิกแล้วก็10 บาทที่ใช้สำหรับผู้พิการทางสายตาหรือเราจะเรียกกันว่าอักษรเบลนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับประกอบเป็นเหรียญ10 บาทคร่าวๆนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2551 พระเศียรเล็กนะครับกับจำนวนการผลิต 179,165,360 เหรียญก็ถือว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดู ลักษณะความพิเศษของเหรียญนี้กันทำให้เหรียญนี้มีราคาสูงกว่าเหรียญโดยทั่วไปนะครับเดี๋ยวทางช่องเหรียญกษาปณ์จะขยายให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้เห็นนะครับ นี่ครับเริ่มเห็นแล้ว เห็นไหมครับดูด้านนี้นะครับด้านนี้จะเป็นเหรียญ เห็นไหมครับนี่บริเวณนี้ ขอบสีทองขอบสีเงิน เห็นไหมครับแบบนี้นะครับนี่ครับขอบสีทองขอบสีเงินแล้วดูบริเวณขอบด้านนี้นะครับเห็นไหมครับจะเห็นนะครับว่า จุดที่เป็นสันนี่นะครับ ก็จะออกมานะครับเห็นไหมแบบนี้นี่ ลักษณะนี้เลยนะครับเหรียญปี 2551 เนี่ย ทางเหรียญกษาปณ์ไทยได้เห็นมานะครับว่ามีแบบนี้ขึ้นเยอะด้วยถ้ายิ่งเยอะๆนี่ราคาสูงด้วยนะครับ ลองดูนี่คือด้านพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับเห็นไหมครับนี่ลักษณะนี้จะเห็นอย่างเด่นชัดเลยเห็นไหมครับถ้าแบบนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญไส้เลื่อนนะครับ เราจะเรียกกันว่าเหรียญไส้เลื่อนแล้วเลื่อนแบบนี้ก็มีราคานะครับหลักๆแล้วแบบนี้ราคามูลค่าก็100ถึง150 บาทเลยนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามีเหรียญปี 2551 ลองสังเกตดูให้ดีนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่ามีราคาสูงนะครับก็ยังดีกว่านำเหรียญนี้ไปทอนให้กับ ลูกค้านะครับไปทอน10 บาทก็คือ10 บาท แล้วก็ไม่ได้อะไรด้วย10 บาทก็มีมูลค่า10 บาทแต่ถ้าเกิดสังเกตให้ดีตามที่เหรียญกษาปณ์ไทยแนะนำให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับเห็นไหมครับ ครับผมวันนี้ มีแต่เพียงเท่านี้นะครับข้อมูลข่าวคราวทางด้านเหรียญกษาปณ์นำมาให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้ทราบกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะกดกระดิ่งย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 ิ่งเพื่อให้ เหรียญกษาปณ์ไทยเป็นกำลังใจนะครับแล้วทางพ่อแม่พี่น้องคุณลุงคุณป้านะครับก็จะได้ทราบข้อมูลข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ ดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ